ครับสวัสดีครับ
แล้วโอมเป็นยังไงครับส่วนตัวเป็นคนที่ชื่นชอบยีนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไหม
ชอบครับจริงๆผมเป็นคนชอบใส่ยีนอยู่แล้วครับถ้าลองสังเกตไลฟ์สไตล์คือก็อะไรไม่ออกก็เสื้อยืดกางเกงยีนไปก่อน
เออ อืมอันนี้สไตล์เราจะเป็นยังไงครับในแบบที่เราชอบใส่หรือเกี่ยวกับยีน
จริงๆเนี่ยจะบอกว่า ท่อนล่างเนี่ยใช่เลยแต่ว่าเสื้อแจ็คเก็ตเราอาจจะไม่ค่อยได้ใส่เพราะว่าอากาศประเทศไทยค่อนข้างร้อน
เออเนี่ยพี่ก็ร้อนแล้วเนี่ย
ใช่
วันนี้เป็นไงบ้างครับมาเดินแบบแล้วมาเจอเพื่อนๆด้วยแล้วก็เป็นการรวมยีนจากหลายแบบแบรนด์ที่มารวมในที่นี่อะครับ
ครับ ครับวันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆครับตื่นเต้นจริงๆครับเดินผิดด้วยครับ
เออทำไมหรอไม่ได้ได้ดูเดินผิด
<laughs> งงง
อ๋อ
ครับผมก็ตื่นเต้นมากๆครับได้เจอเพื่อนๆครับผมแล้วก็ได้เจอ พี่ๆทูนิตี้ด้วย
อืม
แล้วก็ เป็นงานเดินแบบเราก็ชอบงานเดินแบบ
อืม เออสนุกสนานขนาดไหนเชิญชวนเผื่อใครที่อยากสนใจอยากจะมาช้อปปิ้งหรืออยากแต่งตัวแบบสไตล์เดียวกับเรา
ก็มาได้นะครับผม Robinson Jeans นะครับที่ฟิวเจอร์ปาร์คนะครับผม
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
เยี่ยมโอเคเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคนะขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับ